อ่ะพี่ยังไม่มาเหรอ
ยังอ่ะไอ้ที่มันตากผ้ายังไงของมันก็ไม่รู้
อืม อ่ะไปวิ่งวิ่ง พอแล้ว
โอเคไม่ขาดอ่ะ
ไม่ขาดไม่ขาด
แต่มันเป็นได้นะ
เออ ลองวิ่งดูเดี๋ยวก็เห็น ให้ไอวิ่งดูก่อน
ลูกว่ามันได้
ต้องวิ่งดูครับถึงจะรู้ว่ามันขาดไหม ไปเลย
ขาด
<laughs> ขาดไหม
ขาด บอกแล้วค่ะ
วันนี้มีลมวอดบักแงวเหรอหาอ้วน บักแงว
เราต้องมัดไหม
ม่วนอยู่ผู้เดียวเนาะโฟกัสเนาะ
นี่ไงพ่อลูกก็ม่วนนะ
เออ ไผสิขาดกะยาติเอาแล้วทำไมไม่ทำว่าวสามอันล่ะ
ไม่ก็ ก็ทำกันได้เอายังเปล่ายังไม่พออยู่
พีทกลับไปตากผ้าแล้วทุกคนอยู่ในนี้ไม่ต้องตากผ้าเลยเหรอ
ก็ใช่
มีคนมีคนซักให้ใช่ไหม
ใช่
อืม อยู่ปอใดล่ะ
ปหนึ่ง
ปหนึ่ง
เอ้ยอยู่ปหนึ่ง
<laughs> ไม่ต้องเฮ็ดหยังเนาะเด็กน้อยซุมนี้
คนมันแต่งนะคะ
คนมันแต่ง เออ คนมันแต่ง
ไอ้ไอ้ไปเชือกมาไปเชือกมา
จริงจังเลยเนาะอ้วนเนาะขั้นการเฮ็ดว้าวได้เงินนี่คือสิแบบ คือสิรวยเป็นมหาเศรษฐีละบักลานี่
เอาวางไว้กับพื้นแล้ววิ่งเลยเนี่ย
มันก็ขาดดิ
มันไม่ขาดมันขึ้น
เนาะ อ่าโอเค ไป
เดี๋ยวลมยังไม่มีอยู่
เหรอ นี่ไงมาแล้วเนี่ยข้างบน
ยังเลยเหรอ มีนิดเดียวมันไม่ขึ้นหรอก
เอาแต่ของโฟกัสมันขึ้นนะ
ขึ้นก็จริงเพราะว่ามันไม่
อือเฮ็ดใหม่ดูเมื่อกี้นี่ ตื่นหมด ลมมันกี่กิโลอันนี้
อันนี้สามสี่
ฮะ อะไรพี่ไก่
เอาตัวนี้นะ ลูกหลอกมันเสียก็เลยครับเปลี่ยนปะ
ลูกร้องอย่าง เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสองนาทีเด้อแป๊บนึง <laughs> เออ เอาขึ้นเลยได้ไหมเนี่ย อยากถ่ายคลิปเนี่ย ไปเลย นั่นไง ขึ้นเฉย